เดือน 10 ค่อย ลมวอยวอยพัดวอนวีวอ เห็นฮวงข้าวปลิวสลอน เป็นตาออนซอนข้าวเขียวงามตา แต่น้องนี่เหงา อมความเศร้าอยู่ห่มค้อหัวนา คิดฮอดคำอ้ายสัญญา เคยเว้าว่าสิมาขอแต่ง ห่มบักค้อบ่นี้ละน้อ เคยเป็นอดีต เก็บละน้องต้องคิด ฝังในจิตจนใจสะแลง อ้ายลืมละบ่ ตำหมากค้อใส่ปูน้อยผักกะแยง งมปลาข่อนอยู่หัวนายามแลง ตะวันลับแสงสองเฮาโค้งต่าว อ้ายเอ๋ย ลืมละบ่ ห่มบักค้อ น้องรออ้ายน้ำตาไหลยาว ย้านใจอ้ายส้ม คือบักค้อยามพ้อผู้สาว คนเจ้าชู้สาวติดเป็นลาว จนลืมความเว้าที่สองเฮาอยู่กลางท่ง เดือน 10 ค่อย ลมวอยวอยซอยพัดใจอ้าย ไปอุ้มโอบเอาดวงใจ ขึ้นสู่บ้านไผ่ สานใจเชื่อมโยง ห่มค้อรออ้ายกับใจดวงน้อยสาวนาบ้านท่ง คอยอ้ายใจบ่ลืมลง วอนเจ้าคืนโค้ง สาเด้ออ้ายเอ๋ย เดือน 10 ค่อย ลมวอยวอยพัดวอนวีวอ เห็นฮวงข้าวปลิวสลอน เป็นตาออนซอนข้าวเขียวงามตา แต่น้องนี่เหงา อมความเศร้าอยู่ห่มค้อหัวนา คิดฮอดคำอ้ายสัญญา เคยเว้าว่าสิมาขอแต่ง ห่มบักค้อบ่นี้ละน้อ เคยเป็นอดีต เก็บละน้องต้องคิด ฝังในจิตจนใจแสลง อ้ายลืมละบ่ ตำหมากค้อใส่ปูน้อยผักกะแยง งมปลาข่อนอยู่หัวนายามแลง ตะวันลับแสงสองเฮาโค้งต่าว อ้ายเอ๋ย ลืมละบ่ ห่มบักค้อ น้องรออ้ายน้ำตาไหลยาว ย้านใจอ้ายส้ม คือบักค้อยามพ้อผู้สาว คนเจ้าชู้สาวติดเป็นลาว จนลืมความเว้าที่สองเฮาอยู่กลางท่ง เดือน 10 ค่อย ลมโวยโวยซอยพัดใจอ้าย ไปอุ้มโอบเอาดวงใจ ขึ้นสู่บ้านไผ่ สานใจเชื่อมโยง ห่มค้อรออ้ายกับใจดวงน้อยสาวนาบ้านท่ง คอยอ้ายใจบ่ลืมลง วอนเจ้าคืนโค้งสาเด้ออ้ายเอ๋ย